สวัสดีครับ ในเช้าวันนี้วันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคม 2564 นะครับ ผมอยู่ที่บริเวณเป็นที่พักชั่วคราวสำหรับชาวกัมพูชาที่รอการส่งกลับไปยังประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแรงงานชาวกัมพูชานะครับ ที่กำลังนอนรอ น่าจะยังไม่ทราบข่าวว่าทางการประเทศกัมพูชาได้ สั่งปิดพรมแดน ที่ติดกับประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 29 เป็นต้นมานะครับจนกระทั่งถึงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 พร้อมกระเป๋าสัมภาระเหล่านี้ที่ เป็นชาวกัมพูชาใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
มาจากจังหวัดไหนครับทำงานอยู่ที่จังหวัดไหนก่อนมาเนี่ย
ชลบุรีครับ
ชลบุรี
ครับผม
มากันกี่คนครับ
ประมาณ12 คน14 คนครับ
10 คน
14 คน
14 คนทั้งหมดเนี่ยเหรอ
ครับผมครับ
เอาทั้งหมดนี้กลุ่มเดียวกันเหรอครับ
ครับผม
ทำงานอยู่ที่เดียวกัน
ครับ
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันไหมหรือว่า
อืม
แยกกันมา
แยกกันมาครับ
แยกกันมาจากกัมพูชาแล้วมาเจอกันที่ทำงานเดียวกัน
ครับ ครับผม
แล้วที่มาที่นี่ตั้งใจจะไปที่ไหนต่อครับ
กลับประเทศครับ
กลับประเทศ
ครับผม
กัมพูชา
ครับผมครับ
อ๋อแล้วไม่รู้ข่าวเหรอครับว่าทางกัมพูชาเขาสั่งปิดประเทศแล้วห้ามเดินทาง
ผมไม่รู้ครับ ครับไม่รู้ครับ
ไม่มีใครบอกเลยเหรอ
ครับผม
มาถึงนี่กี่โมงครับ
เดี๋ยวนี้ ที่สีครับ
ตี 4
ครับผม
ชลบุรีตี 4โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ